ค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี เห็นเอ็นเขียวนี้ไหมคะนี่ เอ็นเขียวนี่พี่ก็จะล้างก่อนนะคะ เอฟ ซี นี่พี่จะล้างในน้ำนี้เลย แต่ว่าพี่จะต้องเอาแฟบมาใส่ก่อนนะคะ เพราะว่าอันนี้ที่เขา ไอ้นั่นงานแต่งเนาะทุกคนแล้วเขาก็เอา ไอ้อะไรนะ เอา ไอ้ หนังวัวมาตากนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวพี่จะไปเอาแฟบก่อนได้ นี่ค่ะพี่จะเอากลับเดนมาร์กค่ะ เอฟ ซี พี่ก็เลยต้องเอามาซักก่อนนะคะ เอฟ ซี นี่พี่จะใส่แฟบในนี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี ใส่แฟบไว้แล้วก็จะซักออกเพราะว่ามันเหม็นขี้วัวค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะหันกล้องดีกว่าเนาะ เอฟ ซี เนาะซักในนี้ค่ะ กล้องมา ทางนี้เนาะจะได้เห็นเนาะ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี ตอนนี้พี่ก็จะ ล้าง พี่ก็จะล้างอันนี้เลยนะคะ พี่ก็จะซักนะคะ เพราะว่ามันเหม็น ขี้วัวเนาะทุกคน เดี๋ยวพี่จะเอาไปที่เดนมาร์กค่ะ เอฟ ซี พอใกล้จะถึงวัน ไปเดนมาร์กแล้วค่ะ เอฟ ซี ตัดอยู่แล้วบอก แล้วก็มี เหมือนกับมันของหนังวัวติดอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่ง ค่ะ เอฟ ซี ตอนนี้พี่ก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ แล้วก็ซักเรียบร้อยแล้วเนาะก็ได้ประมาณนี้เลยค่ะ ก็ถือว่าออกอยู่แต่รอให้แห้งก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะสลัดพวกอันนี้ออกเนาะทุกคนนี่แหละพี่จะเอาไปที่เดนมาร์กค่ะไป เอาไปผืนเดียวนะคะ ทุกคนพอผืนเดียวก็พอแล้วค่ะพอไม่ได้ใช้เยอะเนาะใช้แค่ไปรองก้นสวิงของพี่ก็นิดเดียวเนาะแล้วก็จะแบ่งให้เพื่อนไปครึ่งหนึ่งถ้าเขาเอานะแต่ของเขาก็มีอยู่แต่เขาบอกว่าเขาอยากจะได้อีก เดี๋ยวพี่จะเอาไปขายให้เขาค่ะ เอฟ ซี โอเคค่ะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ เอฟ ซี ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามพี่ไปที่เดนมาร์กด้วยนะคะ ช่วย ตามไปดูคลิปให้พี่หน่อยที่เดนมาร์กพี่ว่าตอนนี้ก็ยังหน้าร้อนอยู่เนาะพี่อาจจะไปหากุ้งอีกสัก ครั้งสองครั้งให้ เอฟ ซี ได้ดูนะคะและต่อไปก็จะหมดหน้ากุ้งแล้วตอนนี้เราก็ไม่รู้เลยว่าจะถ่ายอะไรให้กับ เอฟ ซี ดูเนาะทุกคนเนาะก็คอยติดตาม Wanapa Danmark เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ เอฟ ซี คลิปนี้พี่ก็ขอขอบคุณแค่เอ้ยพี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark พี่ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะบาย